สวัสดีครับ พบกับ review style ball กันอีกแล้วนะครับ โดยในคลิปนี้ผมจะมารีวิวตัว Son Goku A Saiyan Raised On Earth หรือชุดธรรมดานะครับ ซึ่งเป็นสินค้าธรรมดานะครับ วางจำหน่ายเมื่อเดือน 6 ปี 2018 นะครับ ในราคา 3,850 เยนนะครับสำหรับตัวอื่นๆใน Dragon Ball ที่ผมเคยรีวิวไปแล้ว สามารถเลือกดูได้ playlist เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบสไตล์การรีวิวผมอย่าลืมกดติดตาม และให้กำลังใจผมด้วยการกดไลค์และกดแชร์นะครับ เดี๋ยวเราไปลองแกะดูกันเลยครับ ภายในกล่องนะครับจะมีคู่มือให้มานะครับ แล้วก็ถาดใส่ figure ครับผม โดยจะมีตัว figure แล้วก็หน้าเปลี่ยนอีก 3 หน้าครับ มือเปลี่ยนอีก 2 คู่ แล้วก็อีก 2 ข้างนะครับ เดี๋ยวเราลองไปแกะดูกันครับ ในส่วนของการลงสีสำหรับตัวนี้นะครับ จะเป็นชุดมาตรฐานเลยที่โกคูจะต้องใส่ตลอดเวลานะครับ ใต้เท้าก็ยังมีลายรองเท้าอยู่นะครับ ในส่วนของจุดขยับตรงหัวนะครับ สามารถหมุนได้นะครับ แล้วก็มุมก้มครับ เงยครับผม ต่อมานะครับ ช่วงต้นแขนครับ สามารถโยกออกมาจากลำตัวได้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นบอลจอยครับ หมุนได้ ตรงนี้สามารถขยับได้นะครับ ตรงแขนเสื้อ สามารถโยกลงมาได้ แล้วก็ดันแขนไปด้านข้างได้นะครับ ช่วงต้นแขนครับผมหมุนได้ ข้อศอกครับผม ยกได้ประมาณนี้ ส่วนของมือสามารถหมุนได้นะครับ แล้วก็สามารถขยับขึ้นลงได้ด้วย แต่ว่าให้เราสังเกตรอยตรงข้อต่อโดยดูจากรอยน็อตเอานะครับ แล้วค่อยขยับ ส่วนของลำตัวนะครับ มุมก้มครับ แล้วก็เงยครับผม แล้วก็หมุนได้ ส่วนสายคาดเอวตรงนี้นะครับ ตรงนี้หมุนได้นะครับ ช่วงต้นขานะครับ สามารถขยับได้ประมาณนี้เลย แล้วก็ดันไปทางด้านข้างครับผม แล้วก็หมุนได้ ตรงเข่านะครับ ช่วงรองเท้าตรงนี้จะสามารถหมุนได้อย่างอิสระเลยนะครับ แล้วก็หมุนไปมาได้ รองเท้าสามารถดันขึ้นข้างบนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนใบหน้าให้ดูนะครับ ขั้นตอนแรกครับให้ดึงผมส่วนนี้ออกมาเลยนะครับ แล้วก็ถอดใบหน้าออกครับผม เลือกใบหน้าที่จะใส่แทนที่เข้าไปใหม่นะครับ แล้วใส่ผมเข้าไปครับ ก็จะได้แล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนใบหน้าสำหรับตัวนี้ซึ่งทำออกมาได้มาตรฐานเลยครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็ในเรื่องของราคาถือว่าไม่แพงมากครับ ใครที่เป็นมือใหม่ อยากจะเล่นลองเล่น Figuarts ดู ผมว่าตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยครับ